อันนี้ซื้อมาละ ฝนก็จะตกลงมาแล้วครับท่าน สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันแล้ว เดี๋ยวไปดูเมนูหลังรถนะครับ ว่าครัวรัฐฉานไปซื้ออะไรมา ไป เดี๋ยวไปเจอกันหลังรถ เมื่อกี้ไปซื้อที่ตลาดไม่ได้ถ่ายนะครับผม อันนี้ซื้อมาละ รถแมคโครมาด้วย นี่ก็ซื้อหมูแมคโครมา นี่จะเป็นของแมคโคร อันนี้จะเป็นสะใบายนางนะครับผม นี่จะเป็นสันคอหมู เอาไปตับ นี่อะไรบ้าง อันนี้จะเป็นหมูสามชั้นนะครับ นี่สามชั้นสไลด์ ตามด้วยอันนี้กระเพาะหมูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไส้หวานนะครับผม โอ้เยอะๆเลยตากล้อง นี่จะเป็นลูกชิ้น มีหมึกกรอบด้วย โอ้โห ตามด้วยงุ้นเส้น ยังไม่หมด เต้าหู้ก็มี ปูอัดนะครับ แล้วก็ นี่ไส้กรอก อันนี้ก็เห็ดเข็มทอง ยังไม่หมดยังไม่หมดเหลือแต่ผัก อันนี้ผักบุ้ง อันนี้ผักกาดขาวนะครับผม ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะครับผม กระทะแล้วนะครับผม ผมใส่น้ำก่อนนะฟอง อุ้ย ย่างแล้วเนอะตากล้องเนอะ โอ้โหตากล้อง ต้องอย่างนี้เลย สามชั้น ย่างสามชั้นก่อนมันจะได้ไม่ติดกระทะ มันไม่มีวันนี้ โอ้โห เครื่องเคียง นี่แล้วก็ใกล้ๆ ไม่ได้ใส่มันเอามันสามชั้นนี่ใส่เลยครับ เดี๋ยวเราต้มก่อนเอาละอุ้ย นี่ก็จะเป็น สบายนางก่อน วันนี้ปลอดอาหารทะเลนะครับ <laughs> เป็นหมูกรอบ กรอบก็ใส่ ฝนก็จะตกลงมาแล้วครับท่าน ไม่รู้ว่าจะทันกินเสร็จไหม <coughs> นี่ก็อันนี้กระเพาะหมูนะครับ ไส้ครับผม นี่เรา นี่ แบบนี้ แต่อันนี้นี่คนละชั้นจะลวกก่อนนะครับ นี่สันคอนี่ ต้องลวกกินแบบนี้มันถึงจะอร่อยนะครับผม เอาละ นี่ก็ย่างแล้วนะครับ นี่ครับตะกล้อง ก่อนสลับข้างก่อน ตะกล้อง ต้มน้ำจิ้มก่อนนะครับผม คุณอาจารย์จะใส่ซีฟู้ด แล้วก็ซุกี้นะครับผม เป็นแบบนี้มันจะได้อร่อย อร่อยเลยนะครับ นี่ประมาณนี้แหละเก็บไว้ให้ตากล้อง ตากล้อง นี่จะย่างต่อนะครับผม ไม่มีสันคอจุ่ม ก็ นี่ ว้าว ชิมแล้วนะครับ คำใหญ่เลย เหมาะอีล้ำเหลือคุณผู้ชม หมูสามชั้นนี่นะครับ เวลาเรากินกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดในย่างแบบนี้นะ โอ้โห อี้เลยนะครับ ทุกคน มาครับ มาครับ ก็ ไม่ต้องพูดเยอะ หิวข้าวแล้ว ใส่ไปเลย นี่จะเป็นสันคอลวกนะครับ เห็นไหม ถ้าเราลวกแบบนี้มันจะ รสชาตินี่ มันนุ่ม เวลามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะครับผม โอ้ เข้ากันดีมากครับ ถ้าเป็นสันคอนะ คนอีสานชอบลวกแบบนี้นะครับผม อร่อย จบแล้วเนาะแล้วเครื่องในแล้วนะครับ เอาเครื่องในก่อน นี่กับพ่อหมูนะครับ นี่สบายนาง พ่อหมูกรอบ ของหมูกรอบก่อนนะตะกล้องเนอะ อาหารทะเลไม่มี มีแต่หมึกกรอบวันนี้นะครับผม นี่ตะกล้อง นี่ครับหมึกกรอบนี่อร่อยมาก นี่ครับก็ สบายนาง ลองเลย นี่ครับ สุดๆมาใส่ต่อ มาเนอะมาเนอะ ขอสุมาคนที่ไม่ได้กินข้าวด้วยนะครับผมสุมาไฟด้วย ไม่ดี อร่อย ต่อไปก็ กระเพาะ ก็ ปิดท้ายด้วยกระเพาะนี้นะครับผม มาครับมาครับกินด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนละชาด้วยนะครับสวัสดีครับ